วัวธนูรุ่นนี้ หลวงพ่อจืดดำริจัดสร้าง เป็นเนื้อปูนผสมผง โดยเรียกพระพัสมันมาเป็นผู้ทำให้ และให้อาจารย์เสือเบญจฤทธิ์สมัยนั้นยังบวชเป็นพระอยู่ เป็นผู้ดำเนินการให้ช่างปั้นหุ่นขี้ผึ้งเมื่อต้นปี 2553 เมื่อหุ่นขี้ผึ้งมาถึงหลวงพ่อท่านก็พิจารณา ท่านก็พูดอมยิ้มปนหัวเราะหึ่ๆในลำคอว่า ปั้นทะลึ่งด้วยนะ เพราะว่าเจียวแพรมมานิดหนึ่ง แล้วท่านก็บอกว่าเป็นทองแดงด้วย อันทะเม็ดเดียว และโลงหล่อได้ถอดแม่พิมพ์และหล่อวัวเป็นเนื้อโลหะ พิมพ์นี้ไว้เมื่อต้นปี 2553 และช่างก็ถามว่าจะหล่อเป็นเนื้อโลหะไหม คิดตัวละ 800 แต่พระพัสมันก็ตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนจ่ายตังค์ และเมื่อปีพ.ศ. 2555 หลวงพ่อจืดไปทำพิธีหล่อวัวธนู ปี 2555 ช่างก็เอาวัวธนูพิมพ์นี้ที่หล่อค้างไว้ มาให้หลวงพ่อ 40 ตัว หลวงพ่อจืดท่านก็จานไว้1ตัว และเอามาให้พระพัสมันเป็นผู้จาน 39 ตัว โดยจานด้วยเหล็กจาน จานมือทุกตัว แล้วหลวงพ่อจืดก็บอกว่าให้เก็บไว้1ตัว แต่บังเอิญพระพัสมันไม่ได้เขียนชื่อติดไว้ที่วัว พอไปถึงวัดถามเจ้าหน้าที่จำหน่ายวัตถุมงคล เจ้าหน้าที่บอกว่าหมดไปแล้ว เลยไม่มีตัวอย่างลายมือหลวงพ่อจืดให้ชม สรุปวัวพิมพ์นี้เป็นรุ่นพ.ศ. 2555 สร้าง 40 ตัว และชื่อเจ้าทองแดง เพราะมีอัณฑะเม็ดเดียว